สวัสดีค่ะ นี่พี่น้อง คล้ายๆกับกะเพราแต่ไม่ใช่กะเพรานะคะ วันนี้เราจะทำคั่วกลิ้ง คั่วกลิ้งเนื้อ ที่เรามีผงคั่วกลิ้งค่ะ เราไม่ต้องอะไรยุ่งยากนะคะ เนื้อเราก็ไม่ได้บดเอง เนื้อที่เขาบดมาให้เราเรียบร้อย พี่น้องเดี๋ยวนะคะ ค่อยจะใส่หอมใหญ่ หอมแขกลงไปด้วย คือแม่สมศรีมีผงคั่วกลิ้งอยู่แล้วนะคะ ใส่ดาบผงคั่วกลิ้งค่อย อยู่ใส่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  อือหือ อือหือ ผงคั่วกลิ้งซองนี้นะคะ ใส่ลงไปเลย พี่น้อง ง่ายๆ ค่อยไม่ได้เปิดไฟแรงนะเพื่อนๆ คั่วกลิ้งเนื้อ เปลี่ยนจากผัดกะเพรามาเป็นคั่วกลิ้งเนื้อ ใส่หอมแขก ทำยังไงก็อร่อยนะคะเพื่อนๆเลย เติมผงปรุงรสไปนิดนึง แล้วก็จะใส่ซอสหอยนางรมไปนิดนึงค่ะ ความอร่อย คุณแหนมทองศรีสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่ ขอบคุณค่ะ มากินข้าวด้วยกันค่ะ คั่วกลิ้ง คั่วกลิ้งเนื้อ กินข้าวหรือยังเอ่ยตาแซบค่ะมาเด้อกินข้าวหรือยังทางนู้น4 ทุ่มแล้วเนาะเมืองไทยดึกแล้วเนาะจะ4 ทุ่ม3 ทุ่มกว่าแล้วเนาะเมืองไทย ที่นี่เพิ่งบ่าย 3นะคะข้าวเย็นค่ะแซ่บๆค่ะ ขอบคุณหลายๆเด้อ What curry? Hi, hi, hi. It's curry is คั่วกลิ้ง hot stir fry curry, hot stir fry curry, hot stir fry curry. ลูกสาวชอบแบบที่มีน้ำ Come, come, bonus. Why? This is so yummy here. Come to eat. It's beef hot stir fry curry. คั่วกลิ้ง is my language is called คั่วกลิ้ง Come, come. ทำเองกินเองแซ่บเองนะคะคั่วกลิ้งสไตล์แม่สมศรีมาเด้อค่ะพี่น้องค่ะเราทำเองกินเองแซ่บเองนะคะ กับข้าวค่ะ เดี๋ยวนะคะ กับข้าวคั่วกลิ้งเนื้อ Come, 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 my friend. Oh, you give me five star. Thank.